สวัสดี วันนี้อยู่กับเกมสกายกับช่วงความรู้พื้นฐานของเกมสกายและวันนี้หัวข้อที่นำเสนอคือ วิธีการเป็นลูกตี้คุณภาพในเกมสกายจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ อันดับหนึ่งไม่ควร เอ เอฟ เค จริงอยู่ว่าในเกมสกายนั้นจะมีระบบการลากเพื่อนซึ่งเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกตี้อย่างเราๆแต่บางจุดในเกมสกายนั้นก็ต้องการความร่วมมือจากลูกตี้อย่างเราๆด้วยเช่นกัน ถ้าคุณ เอ เอฟ เค บ่อยๆ อาจจะทำให้การฟาร์มช้าลง พี่เลี้ยงอาจจะรำคาญหรือเสียความรู้สึกและเทคุณไปได้ อันดับ สอง ช่วยเหลือพี่เลี้ยงของคุณบ้าง บางจุดที่แยกกันเผาเห็ดเผาเทียนและมันเร็วขึ้นก็แยกกันบ้าง หรือคอย support พี่เลี้ยงในด้านต่างๆ การส่งสัญญาณว่าเก็บ object เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการโฮกเพื่อชาร์จปีกครับพี่เลี้ยงที่ปีกหมด สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณและพี่เลี้ยงนั้นฟาร์มเร็วขึ้น win-win กันทั้งคู่เลยใช่ไหมล่ะ อันดับ สาม อย่าดื้อนะอย่าดื้อ หากว่าคุณตั้งปณิธานว่าคุณจะมาฟาร์มกับพี่เลี้ยงของคุณแล้ว ก็อย่าแวะเที่ยวให้มากเกินไป เพราะมันจะทำให้การฟาร์มของคุณและพี่เลี้ยงนั้นช้าลงและอาจจะทำให้คุณนั้นเจอกับอันตรายในเกมที่ทำให้คุณนั้นปีกแตกได้
น่ากลัวใช่ไหม
อันดับ สี่ สลับมาเป็น leader บ้าง ลองแบ่งเบาภาระพี่เลี้ยงของคุณ ถ้าหากว่าตัวคุณพร้อม อันดับที่ ห้า อย่าลืมที่จะขอบคุณพี่เลี้ยงของคุณ หรือให้ของขวัญกับพี่เลี้ยงเมื่อพี่เลี้ยงพาเราฟาร์มจนเสร็จ คลิปนี้นั้นผมอยากให้ทุกคนนั้นเห็นความสำคัญของพี่เลี้ยงมากขึ้น ให้กำลังใจพี่เลี้ยงบ้าง เขาจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปเวลาลากพวกเราฟาร์ม อย่าลืมเม้นหรือโพสต์ชมพี่เลี้ยงของตัวเองล่ะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมที่จะรักพี่เลี้ยงของตัวเองให้มากขึ้น สุดท้ายนี้ว่าคุณนึกถึงลูกตี้คุณภาพต้อง Discord The Light Yeah.